มีคนบอกให้ผมปริ้นรองเท้าจากเครื่องปริ้น 3D ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ และนี่ก็คือรองเท้าที่เราปริ้นออกมาครับ ตัวนี้งานชิ้นใหญ่นะครับ มันก็จะมี support นะ ส่วนตรง support เนี่ยเราก็ทำการแกะมันออก ความรู้สึกมันคือแปลกมากครับ มัน มันไม่เหมือนยางครับ ความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนผ้า ไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะ เออ มันรู้สึกไม่เหมือนยางอ่ะ มาแล้วเมียจ๋ารองเท้า 3D ที่เมียอยากได้ ซินเดอเรลล่ารองเท้าของเจ้าตกอยู่ ข้าจะเอามาใส่ให้ ถ้าพอดีเจ้าคือซินเดอเรลล่า
อุ๊ยพอดีเลยอ่ะ
เป็นไงรองเท้าปริ้น 3D ใส่แล้วเป็นไงมั่ง
นี่มันก็เดินได้นะ
ไหนโดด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 เต้นเต้น มันนิ่มมันแข็งหรือมันเป็นยังไง
มันก็ไม่ได้นิ่มแล้วมันก็ไม่ได้แข็งเกินไปอะพี่ภูมิ
ความรู้สึกมันเหมือนผ้าหรือมันเหมือนยาง เงียบเลย
มันเหมือนผสมกันนะเหมือนผ้าที่ทำจากพลาสติกอะ
อ่ะเนี่ยเห็นไหมอยากได้อะไรก็ปริ้นเอาต่อไปนี้เมียก็ไม่ต้องไปซื้อรองเท้าแล้วนะ
ฮะ